1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้นะครับเราก็มาถึง เหรียญ ขวัญใจสำหรับ ชาวเอเชียละกัน นะครับเราก็เหรียญมีมสำหรับชาวเอเชียที่ดูที่มีอนาคตที่สุด นะครับสดใสเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ล้อไปกับเหรียญ TRX หรือ TRON นะครับก็สามารถที่จะฟังข้อมูลผสมผสานได้ นะครับทั้งตัวของ TVL อะไรพวกนี้ มันจะมีความสอดคล้องกับ TRON แหละเราดูการเติบโตของ TRON มาระดับนี้ หรือ TRX ระดับนี้เราสามารถบอกว่า BTT สามารถไปได้ขนาดไหนนะอ่ะมาดู นะครับนั่นก็คือเหรียญ BitTorrent หรือ เราจะเรียก BTTC ก็ได้หรือ BTT นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 06 ตัว 4,455 ดอลลาร์นะครับ Market Cap ตัวนี้อยู่ที่ 423 ล้าน โอ้ถือว่าเยอะนะครับแล้วก็Max Supply อยู่ที่ 990 ล้านล้านนะครับตอนนี้ปลดล็อกออกมาอยู่ที่ 951 ล้านล้านนะครับก็น่าจะมีเรื่องของการสเต็ก รวมอยู่ด้วยบ้างนะครับก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยมีจำนวนที่ลดลงฉะนั้น เมื่อประมาณตอนเดือนพฤษภานะครับคุณจัสตินซันเขาบอกว่าเขาจะไปเร่งองค์กรของเขาละให้มีการเร่งเหรียญ BTT ออกมานะครับนั่นก็คือเรื่องของ การผลักให้เหรียญ BTT เนี่ยเกิดการใช้งานจริง นะครับเพราะตอนนี้มีข่าวกับทาง หัวเว่ย นะครับที่จะร่วมกับเครือข่ายของ TRON แล้วก็ Ethereum นะครับแต่คนที่เป็นสื่อสะพานจริงๆอ่ะคือคุณ ทางฝั่งของคุณจัสตินซันอยู่แล้วนะครับก็หัวเว่ยก็จะทำฟีเจอร์พวกเว็บ 3.0 ออกมานะครับฉะนั้น TRX เนี่ยหรือ TRON นะครับก็น่าจะทำพวกฟีเจอร์แล้วก็ระบบการปฏิบัติการเนาะเพราะว่า เหรียญที่อยู่ฝั่งของเอเชียมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เหรียญตอนนี้ที่ทำ DeFi ออกมาได้ดีๆนะครับมันมีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกนะครับที่เป็น บริษัทชั้นนำมีเงินถุงเงินถังมีทรัพยากรพร้อมมี บุคลากรที่พร้อมพอสมควรนะครับ เหรียญตัวนี้สัญญาณในการใช้ก็คือ TRON 20นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับโดยใช้สัญญาณนี้ ตอนนี้ผู้ติดตามบน Twitter ก็ประมาณ 625,000 follow นะครับประมาณ 2,446 following นะครับแล้วก็ ก็จะมีการอัปเกรดนะครับ ช่วงนี้ นะครับก็จะเป็นตัวของ BTTFS นะครับสแกน V2.4.2 นะครับก็จะเป็นการสแกนเป็นการอัปเกรดพวกบล็อกเชนต่างๆคล้ายๆกับตัวของ Luna หรือ Terra นะครับเขาก็จะเรียกรหัสของเขาอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นการอัปเกรดบล็อกเชน BTTC นะครับ ตอนนี้มี Account Wallet อยู่ที่ 407 ล้าน Account นะครับ เนาะแล้วก็ TON Address เนี่ยอยู่ที่ 5.2 ล้าน Total Transaction อยู่ที่ 190 ล้านนะครับ ก็ ทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ แล้วก็มีระบบมีเรื่องของ Miner มีการขุดอีกนะครับ ก็ ต้องพิจารณากันนะครับ อันนี้ก็ total miner ก็คือประมาณ 7.18 ล้านนะครับ ประมาณ 7 ล้าน Supply miner ก็อยู่ที่ 5.4 ล้าน แล้วก็จุดเด่นของโปรเจกต์ ของ TON หรือ TRX นะครับ หรือ BTTC เนี่ย ก็จะมีระบบเรื่องของ BTTC Byte นะครับ ก็จะมีการเชื่อม Support BTC EVM Blockchain นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 chain ด้วยกันนั่นก็คือ Ethereum กับ BSC นะครับ พอ 2 ตัวนี้เชื่อมมาเราก็มาแปลงค่ากองตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเครือข่ายของ TON หรือ TRX นะครับ ฉะนั้น พอได้มาค่าแก๊สก็เลยถูกนะครับ เราก็จะเป็นตัวที่พยายามกรองจากสองฝั่งนะครับ เพื่อจะทำให้ค่าแก๊สเนี่ยออกมาถูกที่สุด นะครับ เนาะก็คือพยายามที่จะเชื่อมเชนกัน ส่วนความเร็วเนี่ยนะครับ ก็เขามีการระบุไว้ว่าการทำพวก transaction อะไรพวกนี้ก็มีความเร็วประมาณ 7,000 TPS นะ เป็นหน่วยของเขานะครับ ก็ประมาณ 2-3 วินาทีต่อการทำ บล็อกต่อ 1 บล็อกของตัวธุรกรรมนะครับ แล้วก็ระบบ network ก็จะเป็น Proof of Stake นะครับ แท้ๆ 100% เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาพยายามทำก็คือเรื่องของค่าแก๊สนะครับ ก็ gas fee less than ประมาณ 0.01 ดอลลาร์ นะครับ ตัวนี้เขาก็พยายามจะคิดค่า cost ค่า transaction อะไรให้มันถูกที่สุด อ่ะนะครับ เรามาดูเรื่องของการ stake ตรงนี้นะครับ ตัว BTT ตอนนี้นะครับ มีการ stake ไปแล้วประมาณ 47 ล้านล้านนะครับ BTT นะครับ ก็ถือว่าเยอะ นะครับ การ stake เนี่ย แต่ผมว่าที่ราคาเนี่ย มันลงเนี่ย ผมว่ามาจากการมิดเหรียญนะครับ ดูจากการ stake ตรงนี้นะ ฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการเผานะครับ ตามที่ผมแจ้งข่าวไว้ตั้งแต่ตอนแรก อันนี้ครับเขาบอกว่า staking APY ประมาณ 14.87% ถือว่าเยอะนะครับ นะ ให้ดอกเยอะขนาดนี้ไม่น่าแหละนะครับ ราคาถึงได้ร่วง จุดเด่นของ BTTC จริงๆอ่ะนะครับเขาก็มี เรื่องของ แอปพลิเคชันนะครับหรือโปรเจกต์ของเขาประมาณ 5 โปรเจกต์หลักๆนะครับเป็นพวกเกี่ยวกับ DApp หนึ่งก็คือแอปของ Just Lend Down นะครับแล้วก็ Legal Tender of Dominica นะครับแล้วก็ BTFS นะครับแล้วก็ BitTorrent X แล้วก็ Sun นะครับแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกัน ระบบ Ecosystem ของเขานะครับก็จะมี BTTC Wallet นะครับ Bright แล้วก็ BTT Staking นะครับแล้วก็ Converter นะครับก็จะ เป็นการ Convert เหรียญแหละแล้ว BTT Renomination นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ swap ระหว่างเหรียญ BTT OLD หรือ BTT TO นะ TO นะครับ เพื่อรับ BTT นะครับตัวนี้ก็เป็นการ swap เหรียญในเครือข่ายของเขา BTTC Explorer นะครับตัวนี้ก็เป็น อยู่ on พยายามที่จะเชื่อมกับ บนอินเทอร์เน็ตนะครับกับตัวของ Explorer เนาะแล้วก็ BTT Scan นะครับ ก็น่าจะเป็นพวก ทำงานข้อมูลอยู่บน transaction ของ Ethereum ด้วยนะครับเราก็มี D-Bank นะครับอันนี้ก็จะเป็น multi chain พวกนี้นะครับเกี่ยวกับ พวก multi chain อะไรต่างๆแล้วก็ Gnosis Safe นะครับตัวนี้ก็เกี่ยวกับการ manage เป็น manager พวกแพลตฟอร์มต่างๆพวก asset manager พวกแพลตฟอร์มก็เป็นระบบการปฏิบัติการพวก ตัวของแพลตฟอร์มนะครับเราก็มีอื่นๆอีก แล้วก็โปรเจกต์ของเขานะครับ นะก็จะมี Just Lend Down TRX Staking นะครับ Governance นะแล้วก็ Just Crypto นะครับแล้วก็ Just Stable Stake USDT แล้วก็ Sun.io BTT Staking อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มี Dominican อะไรอย่างนี้นะครับหลักๆตอนนี้ TVL ของฝั่งของ TRON นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 13,053 ล้าน นะครับโดยประมาณ แล้วก็ระบบนี้ก็จะมี stable coin ของเขาเองนะครับก็น่าจะเป็นฝั่ง Decentralized USD นะครับที่เป็นเครือข่ายของ คุณจัสตินซันนะครับก็มี stable coin ของตัวเองก็ง่าย นะครับ ในการทำพวก DeFi คือพร้อมแล้วอะนะครับพร้อมกว่า ตัวที่ผมทำไว้คลิปที่แล้วอีกนะครับ ก็ถือว่าพร้อมนะครับคือมีระบบ support จากตัวแม่แล้วด้วยนะครับก็รอแค่คุณจัสตินซันเนี่ย ทำ โปรเจกต์ออกมาแล้วก็ manage เหรียญ รวมถึงตั้งเป้าการตลาดนะครับซึ่งตอนนี้เขาเจาะทางหัวบี้อยู่แล้วทางคนจีนอยู่แล้ว อีกหน่อยคนจีนใช้ transaction TRON หรือ TRX เยอะๆนะครับ น่าจะติดปัญหา 2 อย่างคือค่าแก๊สแพงหรือไม่ก็ lag นะครับ ระบบ lag อะนะครับ คล้ายๆกับ BNB อะค่าแก๊สถามว่าถูกไหม ถูกนะครับ แต่พอปรับ scaling สู้ Ethereum ไม่ได้ นะครับ Ethereum แพงแต่การปรับ scaling ดีกว่า เห็นไหมนะครับ ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นคุณจัสตินซันก็อาจจะมีการ ใช้ค่าแก๊สเนี่ยหรือว่าการเพิ่ม chain อะไรในอนาคตของตัวเองอีกก็ สามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ถือว่าเหรียญตัวนี้มีความพร้อมมากนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่มีการ manage นะ การจัดการองค์ประกอบของเหรียญนะครับ ที่ ดีพอนะครับ เนื่องจากตอนนี้มีการมิ้นเหรียญออกมาเยอะ นะครับ ก็เลยทำให้ อุปทานตอนนี้นะครับของ BTTC เนี่ย ก็เป็นเหตุที่ทำให้ราคาร่วง นะครับ ก็รอ คุณจัสตินซันนะครับ จะจัด manage เหรียญเผายังไงทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็วางตำแหน่งการตลาดให้ดี ฉะนั้นเหรียญตัวนี้ ถ้าจะให้เต็ม 10 นะ ตอนนี้ถ้าคุณจัสตินซันมีการวางการตลาดอะไรครบเนี่ย ผมจะให้ 10 นะครับ แต่ตอนนี้ขออยู่ให้ที่ 7 ก่อน เพราะว่า BTC ยังวาง ไอ ยุทธศาสตร์ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวอื่น แต่ถ้าเกิด คุณจะซื้อนะครับโฮไว้นานๆนะครับแล้วหวังที่มันจะไป ใกล้กับ0 2ตัว 1 บาท 1 ดอลลาร์นะครับ ก็มีสิทธิ์กัน นะครับ แต่ผมว่าถึงยากเนาะ เพราะว่าอุปทานมีพันล้านล้านอ่ะคล้ายๆกับชิบะเลย แต่ความพร้อมของมันเนี่ยมันมีระบบ stake เนาะมีระบบ convert เพื่อจะทำการเผา มีเรื่องของการ burn นะครับ ฉะนั้น ระบบ DeFi มันชัดเจนกว่า นะครับ อันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบมากกว่าชิบะอีก นะครับ ถ้าเกิดจะเทียบไซส์ของมันจริงๆอ่ะคือใกล้เคียงกับลูน่า นะครับ อาจจะอ่อนกว่าลูน่าตอน เป็น Terra เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิด มาตอนนี้ เทียบกับ Luna Classic ที่เกิดใหม่ BTC ดีกว่า Luna นะครับดีกว่า Luna Classic คือคุณต้องซื้อไว้ แล้วคุณซื้อไว้นานๆน่ะ โอกาสที่มันจะเติบโต ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะมากกว่า Luna Classic นะครับณตอนข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่หมายความว่าตลอดไปนะ เพราะว่า Luna Classic เขาไม่ได้วาง ไอ้ strategy ไว้นะครับ หรือการตลาดเอาไว้เนาะแต่ดูเหมือนว่ามีข่าวว่าจะบุกทางเอเชียเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปเทียบกับทางเอเชียไซส์ต่อไซส์กับ BTC กับ TRON หรือ TRX ยังสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า Luna หรือ Terra หมายมั่นปั้นมือที่จะไป เอาเงินเป็นกอบเป็นการทางอเมริกาหรือทางเกาหลีใต้อะไรมากกว่านะ ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละนะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้7 เต็ม 10นะครับ แต่ผมให้ไว้ก่อนอย่างนี้ แต่ส่วนตัวคือ 10 เต็ม 10 ให้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ คุณถือยังไงคุณก็รวย ประมาณนี้ไม่หายแน่นอนนะครับ คือคุณมั่นใจได้เลยว่ามันมาแน่นะครับ แล้วมันทนไปถึงตลาดกระทิงได้ด้วย นะครับ ฉะนั้นเหรียญเนี้ยถ้าเกิดจะจัดพอร์ตในกลุ่มของเหรียญต้นน้ำเหรียญที่สูงเยอะๆ อันเนี้ยโคตรคุ้ม